น ฟรีในฟรีไปดิ ฟรีในฟรีเอ้าเตลิด โอ้เตลิดเยอะ
Yeah คำเตือน motherfucker 18 ปีขึ้นไปเปรอะเปรอะ รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
เยโย่สวัสดีคนดูทุกท่าน ด้วยครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยมาชิตะพาปั่นนะวันนี้อยู่ในเกมร้านอาหารเลิศของค่าย PG นะ โอ้ย วันนี้มาให้ทุน500เหมือนเดิมครับสตาร์ท5 บาท500สตาร์ท5 บาทโอ้ยลืมเลย อะไรนะ <laughs> เดี๋ยว ก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปผมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนแล้วก็เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปตัวต่อไปด้วยนะครับ โอเค โอเคหมุนกันต่อเนี่ย เฮ้ย โอ้ยเหลือหลายช่องมันต้องลงบ้างแหละ เหลือตั้งหลายช่อง โอ้โห มาจนช่องสุดท้าย งับโอเค เข้าใช่ไหม3 ตัวใช่ไหมน่าจะ3 ตัวแหละเพราะมัน3 ตัวมันก็ลุ้นเลย โอ้โห ไหลดีจัด เอา ไม่ยากนะเกมนี้ไม่ยาก แป๊บเดียวแป๊บเดียวราชาคลิปสั้นอยู่แล้วจะไปปั่นอ้าวไม่จ่าย จะไปปั่นนานฟรีในฟรีไปดิ ฟรีในฟรีเอ้าเตลิด โอ้เตลิดเยอะ ออกลูกกวนตีนไปวะเนี่ยเตลิดเยอะ ชัดแล้วแหละกวนตีนอ๋อสองอันก็เพิ่ม5 หมุนโอเค นึกว่าไม่เพิ่มนะเมื่อกี้ โอเค ยังไง ไม่ค่อยไหลนะคูณก็ไม่ค่อยจ่าย อาจจะมีแบบช็อตเซอร์ไพรส์เราก็ได้ อย่าไปเพิ่งตัดพ้ออย่าเพิ่งไปตัดพ้อ เอาบอกคูณคือคูณเพิ่ม คูณ8เอ้ย โอ้ อ๋อช็อตใหญ่ๆนะช็อตใหญ่ๆดูไหวเพิ่มอีก5หมุน ตลอดอีกแล้ว จ่ายไหมว่าถ้าจ่ายเพิ่มบวกอีกคูณ2อ๋อไม่มีตัวจ่ายเลย โอเคหมุนเพิ่มมาก่อน คูณ ลงมาสิ เฮ้ยไหลแล้วเนี่ยคูณ โอ้ย สวย นี่อ่ะเขาเรียกว่าช็อตเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ motherfucker 282 บาท ใจ โอ้โห ยังไม่ไหลเลยโอเค ไม่ยาก482 บาทนะฟรีแรก อ๋อ ขึ้นมา900ขอไป9 บาทขอขยับเป็น9 บาท ขอขยับเป็น9 บาทแล้วก็เข้าเลย อย่าไปลุ้นเยอะ <laughs> เราเป็นราชาคลิปสั้นนะ เราต้องทำเวลา รีบแตกรีบจบคลิป รีบใช้ตังค์อันน่ะ คูณ7ไปสิ แต่เห็นจ่ายตัวแพงๆไม่จ่ายตัวไม่ค่อยแพงเลยนั่นนะ นั่นนะ นั่นนะ เฮ้ย เอามาลงยากแล้วแบบนี้เอ้ยคุณเอ้ย ในส่วนนี้ได้อยู่มั้ง9สวย โอ้โหไม่เท่าไหร่180โอ้โหสี่รอบ2เข้าไว้จ่ายน้อยนะ เอาไปเลข10เลยก็ได้จะได้สวย เอา แม่งบั๊กบอกว่าเนี่ยไม่ได้ซื้อแล้วเว้ย หมุนเข้าหมุนเข้าแต่มันไม่จ่ายอ่ะ ดูดิ เหลือ10 บาทจ่าย2 บาทโอ้โหเกินไปหัวหน้า โอ้ ผมพอเลยดีกว่าวะ ประมาณครึ่งนึงเนาะฝากไว้นะครับสำหรับ รุ่นเลือดของค่าย PG นะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ